วู้ขอดูมือคนไทยหน่อยแล้ว มืออยู่ไหน ฮะวู้ ชา เอาปรบมือตามจังหวะกันหน่อยแล้วคนไทยจ๋า ชา มามาสิแล้วมาเป็นแฟนพี่ถ้ามาลงมา เร็วเร็วไว้ไว้เรามารักกันใหม่อย่าเพิ่งรักหัวใจชายวางขอเชิญรอยช่างมานั่งตีลังกามาได้มาเสียมาเป็นไม้เดียของพี่ก็มา มาลัยลอยวนเคยคลองจนล้นคอชายมาลัยน้ำใจของแฟนเคยให้ล้นลามเรารักกันจะทอดจะทิ้งลงก็ตาม อย่าพึ่งใจดำเป็นแฟนประจำเถิดหวานตา ขอบคุณครับ บ้านใกล้เรือนเคียงเคยฟังแต่เสียงชายครวญเคยชมชื่นชวนไม่น่ามาด่วนตัดสัมพันธ์ เอารักมาคืนไปรักคนอื่นทำไมกัน นาวาสวรรค์มารับจอมขวัญแล้วกันนะขอบคุณครับ ลืมหนุ่มหน้ามนอย่าเพิ่งลืมคนขี้อายเดี๋ยวนี้เป็นไม้เพราะแฟนมานาย มาแดง ชาติจะดีไม่ต้องทาสีก็คงแดง ค่าตัวไม่แพงเพราะไม่เคยแข่งราคา ชะ เมียพี่มีชู้วงการเขารู้กันดีเขาไม่ปราณีนักร้องอย่างพี่บุญน้อยมัวร้องเพลงเพลินคู่รักเลยเหินลมลอย ผีซ้ำดำพลอยสงสารพี่หน่อยนะกาดา มามาสิแล้วมาเป็นแฟนพี่ทำไมต้องมา เร็วเร็วไว้ไว้เรามารักกันใหม่อย่าเพิ่งรักหัวใจชายว่างขอเชิญโดยช่างมานั่งตีลังกามาได้มาเสียมาเป็นไม้เดียของพี่ก็มา คุณปู่คุณย่าคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายลืมแล้วหรือไรหรือมีหลานใหม่เดียวนี้ partner ที่รักอย่าเพิ่งรีบตัดไมตรีลองมารักอีกสักทีเดี๋ยวนี้มีดีไม่แหกตา เป็น ไม่มาหลายเวลาเพราะขาดคู่ค้าประจำ ทนทุกข์รักกรรมไม่มีแฟนพร่ำนอนเพ้อใครรักชายจริงรับรองไม่ทิ้งทอดเธอ จะซื่อจนเซ่อชะโอละเด้อชะโอละชา ขอบคุณแฟนๆที่ยังเหนียวแน่นเป็นแฟนพี่ชายด้วยความเต็มใจสงสารเขาไม่เอาบุญเพราะทุกข์ที่ปาทะสงสารพี่นะจะขอบคุณ ช่วยรักการุณอย่าให้ขาดทุนเรื่องสีกา มาสีมาสีมาเป็นแฟนพี่ไม่มีขาดทุนหญิงใดใจบุญช่วยทำให้อุ่นหัวใจ น่าชื่นตาบานถ้าแฟนสงสารพี่ชายหากพี่ดังอีกวันใดรีบหมายใจและไม้ตา
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับพี่กรณ์สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่คุณผู้
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอลังการงานโชว์ของเจ้าชายลูกทุ่งก๊อตจักรพันธ์พร้อมน้องๆแดนเซอร์นะครับ
ชมทุกท่านด้วย ครับผม
ที่มาเปิดเวทีรับศักราชใหม่เป็นของขวัญให้กับแฟนๆเวทีไทยครับ
ครับ
ใช่แล้วนะอ่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการกับมิตรรักแฟนเพลงเวทีไทยทุกท่านนะครับวันนี้ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั่นเองครับปีขานนะครับเบิกบานกันทั่วหน้าเลยนะรวมทั้งสวัสดีปีใหม่ถึงคุณผู้ชมที่ชมทางทบห้าแห่งนี้ด้วยครับ
ใช่แล้วครับโอ้โหในฐานะที่คุณก๊อตเนี่ยสำหรับความรู้สึกของผมเนี่ยคุณเนี่ยเป็นโลโก้ของความเจริญความรวยความเฮงแล้วอยากให้คุณก๊อตเนี่ยอวยพรให้กับแฟนๆเวทีไทยทั่วประเทศหน่อยครับ
ครับ อ่า ครับ ครับ ปีขานแล้วพี่
ก็ขอให้กินดีอยู่ดีนะครับมีเงินมีทองใช้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองสำคัญ ขอให้มีปัญญาทำลูกกันด้วย
เอออันนี้ข้อสำคัญเลยนะพี่กรณ์นะ
และสำคัญขอให้คนไทยทุกคนรักกันรักกันสามัคคีกันนะครับเพื่อประเทศของเราจะได้เจริญเจริญครับ
ครับ ใช่ครับนี่คือสิ่งที่สำคัญและหวังว่าเป็นความหวังของคนไทยทุกคนด้วยนะวันนี้กับโชว์สุดพิเศษนะครับต้อนรับปีใหม่กับพี่กรณ์นั่นเองกับเพลงขาดคนหุงข้าวแล้วกับมาลัยน้ำใจนั่นเองเปิดต้อนรับปีใหม่แบบนี้มีอะไรอยากจะบอกกับแฟนเพลงไหมครับพี่กรณ์นะที่ได้ร้องเพลงนี้
ครับ ก็
ไม่ใช่ก็มีขาดคนหุงข้าวหรือเปล่า
อ๋อ
เออ
ฮะ
ขาดคนหุงข้าวหรือเปล่า
อุ้ยข้าวเดี๋ยวนี้สมัยใหม่แล้วเสียบปลั๊กก็เรียบร้อยแล้วฮะ
อ่า
ไม่ยากแล้วผมนิยมแบบบริโภคแบบซื้อมากินแล้วไม่ต้องล้างครับ
อ๋อ
อ๋อแต่แม่บ้านแบบเสียบปลั๊กไม่มีนะครับ
ครับ เรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันดีกว่า
ว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะอ่ะวันนี้พี่ก๊อตมาเยือนเวทีไทยอะไรฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แฟนคลับบอกขาดคนเสียบปลั๊ก
เนี่ย
ยังไงพี่ก๊อตยังไง
กลับไปที่บ้านไปทำความสะอาดปลั๊กตัวเองก่อน
อ่า อย่านะอย่าเล่นกับพี่ก๊อตนะไปทำความสะอาดปลั๊กที่บ้านก่อนนะเออว่าอย่างนั้นเถอะ
ไม่ใช่สิเราเป็นปลั๊กเขาเป็นเต้าเสียบปลั๊ก
อ๋อเหรอ เราเสียบเถอะว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะ
ครับ ไปไม่ถูกเลยทีนี้
ครับผมอ่ะวันนี้พี่ก๊อต
ก็นะครับปีใหม่นี้นะครับก็อยากให้ทุกคนเอ่ออย่างที่บอกไปนะครับมีความสุขกันมากๆแล้วก็ขอให้ทุกครัวเรือนมีแต่ความรักให้ซึ่งกันและกันปลูกฝังความรักในบ้านก่อนนะครับครับผมสำคัญมากครับ
ครับผม ครับ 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 ครับครับผมนี่คือหน่วยเล็กๆนะครับจากรักคนในครอบครัวรักสังคมรักประเทศชาตินะครับแล้วก็รักโลกของเรานี้ด้วยครับวันนี้ขอบคุณคุณก๊อตมากนะครับมามอบความสุขต้อนรับปีขานกับเราครับขอเสียงปรบมือให้กับก๊อตจักรพันธ์ครับ
ครับผมสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยสำหรับโชว์ที่ยิ่งใหญ่อลังการ
ขอบคุณมากครับพี่ก๊อตครับสวัสดีปีใหม่ด้วยนะฮะแล้วก็หวังว่าคงจะมี
โอ้โหสมกับเป็นเจ้าชายลูกทุ่งเลยนะครับ
คงจะมีผลงานดีๆนะครับแล้วก็คอนเสิร์ตดีๆมามอบให้กับแฟนเพลงทั่วประเทศอีกเช่นกัน
อัลบั้มล่าสุดของคุณก๊อตเลย
ครับผม
โอเคไหมคุณโอเคไหม
โอเคไหม